รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอิเล็กตรอนชีวิตมีไฟครับ
รายการที่จะนำคุณผู้ชมมารับรู้และเข้าใจถึงเรื่องราวของพลังงานไฟฟ้าอย่างแท้จริงค่ะ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้ทำความรู้จักเบื้องต้นเกี่ยวกับเจ้า Solar Rooftop กันไปแล้วแล้วพี่เอก็สัญญาว่าจะมาให้เราทำความเข้าใจกันต่อ
ครับ
ยังมีอีกหลายประเด็นเลยวันนี้ประเด็นไหนดีคะพี่เอ
เรื่องของการสนับสนุนก่อนดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
มันมีอยู่สองส่วนนะครับ การสนับสนุนก็คือ
ค่ะ
Fiscal กับ Non-Fiscal Fiscal ก็คือเรื่องของการเงิน เรื่องของภาษีอากร เรื่องเกี่ยวกับการคลังทั้งหลาย
ค่ะ
การเงินการคลังทั้งหลาย
อือหือ
Non-Fiscal ก็คืออื่นๆที่ไม่ใช่การเงินการคลัง มีอะไรบ้าง
ความปลอดภัย
ความปลอดภัย
อ่า
จะรู้ได้ไงความปลอดภัย เกิดจากการเทรนนิ่ง
ค่ะ
เกิดจากการฝึกอบรม
การติดตั้งด้วยอะไรอย่างนี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับการประชาสัมพันธ์
ค่ะ
ให้ประชาชนทุกคนเนี่ยได้ทราบว่าระบบเป็นยังไง ความปลอดภัยเป็นยังไง
ค่ะ
ให้รู้จัก Solar Rooftop มากขึ้น
อือหือ
สำคัญมากเลย
ค่ะ
เรื่องของกฎหมาย กฎระเบียบที่เกี่ยวข้อง
อืม
มันมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการผลิตไฟฟ้า การผลิตอะไรก็แล้วแต่เข้าข่ายโรงงานด้วย
อือหือ อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องมีการแก้กฎหมายละ
โอเค
อันนี้คือ non fiscal
ค่ะ แล้วทางด้าน Physical บ้าง
fiscal ก็คือเป็นเรื่องเงินเลย
ค่ะ
สนับสนุนเรื่องเงินเลย
อยากติดฟรีอะค่ะ <laughs> อะไรแบบนี้ถูกไหมคะ สมมติแบบประชาชนบอกอุ๊ย หรือว่ามีส่วนลดหย่อนไงบ้าง
อย่างแรกเลยอะเงินให้เปล่า
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นสมมุติระบบแสนหนึ่ง
ค่ะ
รัฐให้สองหมื่นหรือสามหมื่น
อ่ะเอาไปเหมือนเป็นสนับสนุน
ให้เปล่าอ่าก็มีกฎระเบียบอย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดเป็นลักษณะที่ใช้เงินของภาครัฐเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
จะต้องมีระเบียบหลังจากนั้นเป็นเงินเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำต่ำกว่าท้องตลาด
อะฮะ
ก็เพื่อที่จะสนับสนุนและส่งเสริมให้ให้เกิดการติดตั้งมากขึ้น
อะฮะ
มีอันนึงก็คือว่าค่าติดตั้ง
ค่ะ อือฮึ
ออกให้เลย
อืม
พวกนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นเงินของภาครัฐ
ค่ะ
นะครับก็เลยจะต้องมีระเบียบที่ชัดเจนเหมือนเดิมพวกนี้ระเบียบชัดเจนหมด
อืม ค่ะ แต่ถ้าภาครัฐมีการสนับสนุนขนาดนี้เชื่อว่าหลายๆบ้านหลายๆคนถึงแพรวเนี่ย <tsk> ต้องอยากทดลองอยากติดมากขึ้นเพราะอุ๊ยมีคนสนับสนุนอะไรประมาณนั้น
ใช่เดี๋ยวดูต่อเพราะตอนนี้อนุมัติในหลักการแล้ว
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
หลักการว่าเราจะมีลักษณะนี้ขึ้นมาแต่คราวนี้การสนับสนุนทั้ง
อือฮึ
Fiscal Non Fiscal จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูต่ออ้าวคราวนี้มา Fiscal ต่อ Fiscal ยังมีอีกคือ
ค่ะ มีอีก
การรับซื้อไฟฟ้า
อืม
สมมุติว่าเราติด Solar Rooftop แล้วเราต้องการขายไฟ
ค่ะ
ก็มีอัตราการรับซื้อไฟฟ้า
อือฮึ
นี่แหละก็คือเป็นเงินสนับสนุนเหมือนกันแต่ในรูปแบบของการซื้อไฟฟ้าคืน
ค่ะ ค่ะ
อ่างงอะดิ
งงค่ะทำไมถึงต้องมีการซื้อไฟฟ้าคืน
งงอะดิ มันก็มีสองแบบอีกอ่ะอย่างแรกคือเราติดแล้วใช้ของเราเอง
ค่ะ
อันนี้เราเกี่ยวภาครัฐไหมไม่เกี่ยวแล้วเราก็ใช้ของเรา
ไม่เกี่ยวเหมือนกับเราผลิตใช้ของเราเองอารมณ์นั้น
อันนี้ต้องขออนุญาตไหมอย่างที่เรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
สัปดาห์ที่แล้ว
ว่า
ไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดจะขายไฟเมื่อไหร่
นั่นแหละ
โอ้โหอันนั้นแหละเรื่องสนุกสนานตามมามากมาย
ค่ะ
คราวนี้รูปแบบหนึ่งการสนับสนุนก็คือ
อือฮึ
พอเราขายไฟปั๊บเนื่องจากต้นทุนเนี่ยการผลิตไฟฟ้าจากเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยมันแพง
อือฮึ ค่ะ
อ่ะปกติบ้านเราเนี่ยปกติประมาณสามบาทกว่า
อือฮึ
ต่อหน่วย
อือฮึ
อันนี้สมมุติว่าต้นทุนการผลิตเนี่ยไฟฟ้าจาก Solar rooftop เนี่ยสมมุติว่าประมาณสักเจ็ดบาท
โอ้ก็แพงกว่าประมาณเท่าตัว
ถามว่าจะผลิตหรือจะซื้อ
อาซื้อดีกว่า
<laughs> ถูก
ซื้อดีกว่าเนาะผลิตจะแพงกว่านะ <chuckles>
ถูก ผลิตจะแพงกว่าถูกป่ะถูกป่ะเพราะนั้น
ค่ะ ถูกค่ะ
งั้นภาครัฐก็ต้องสนับสนุนละ
ค่ะ
เพราะว่าผลิตมันแพงถ้าเกิดถามว่าถ้าภาครัฐไม่ช่วยเลยจะมีใครติดไหมอ่ะ
อือฮึ ก็จะไม่มีพลังงานไฟฟ้าอย่างแท้จริงอา
<laughs> กำลังไฟฟ้าจาก Solar rooftop
จาก Solar Rooftop ค่ะ
Solar rooftop เพราะฉะนั้นก็เขาก็จะสนับสนุนด้วยการรับซื้อไฟ
ค่ะ
นะครับรับรับซื้อไฟที่เราผลิตได้เนี่ยในหน่วยที่เหมาะสม
อือฮึ อือฮึ
อันนี้ไอการรับซื้อไฟเนี่ยบ้านเราเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาเรียกว่ามี adder
ซึ่งก็คือ
ส่วนรับซื้อไฟฟ้าเพิ่ม
คือคืออะไรคะ <chuckles>
<laughs> ยกตัวอย่างเช่นมันมีค่าไฟฟ้าฐานอยู่ประมาณสามบาทกว่า
ค่ะ
สมมุติว่าผลิตไฟฟ้าเนี่ยมันต้นทุนมันสิบบาท
อือฮึ
ถามว่าอีกหกบาทกว่าเนี่ยถ้าไม่มีการสนับสนุนจะมีใครผลิตป่ะ
มันก็เป็นส่วนต่างที่เยอะอยู่ก็น่าจะไม่มีนะคะเออ
เยอะอยู่ <laughs> มันไม่มี นะครับอันนั้นต่อหน่วยเพราะฉะนั้น adder ก็คือไอ้ส่วนนี้แหละ
ค่ะ
adder นี่จะเป็นค่าคงที่
อือฮึ
ซึ่งจะแตกต่างกันตามเทคโนโลยี
ค่ะ
ขยะก็อย่างหนึ่ง
อือฮึ
ก๊าซชีวภาพอย่างหนึ่ง
อือฮึ
ชีวมวลอย่างหนึ่งพลังงานลมอย่างหนึ่งแสงแดดอย่างหนึ่ง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อันนี้คือ adder นี่เป็นสมัยก่อนละ
อะฮะ
ตอนนี้เขาอนุมัติในหลักการเป็น เอฟ ไอ ที แทน Feed in Tariff Feed in Tariff เนี่ยมันเป็นค่าคงที่ค่าหนึ่งที่เขาซื้อตลอดเวลา
ค่ะ อือฮึ
ตลอดระยะเวลาสัญญาเลย
อือฮึ
แต่ adder
จะไม่มีการเพิ่มแต่ adder จะเป็นตัวที่เหมือนเพิ่มก็ตามชื่อเลย
ใช่ ใช่แต่
adder
ใช่แต่ adder เนี่ยมันมันสามารถขึ้นลงได้เพราะมันมีค่าไฟฐานสามบาทกว่าตัวนี้มันจะขึ้นลง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยของเราเนี่ยมีแนวคิดว่าเราจะมีค่า เอฟ ไอ ที ของ Solar Rooftop สำหรับบ้านนะครับ
อือฮึ
หกจุดเก้าหก บาท
ค่ะ
ต่อกิโลวัตต์อาวก็คือหกบาทเก้าสิบหกสตางค์นั่นเอง
อือฮึ ค่ะ
พี่บอกว่าแนวโน้มต่อไปมีโอกาสลด
เราเป็นคนขายเราก็ต้องเสียใจ เราได้เงินน้อยลง
อ่า แต่อย่าเสียใจ
โอเค ค่ะ เพราะว่า
เพราะว่าจะลดหรือไม่ลดเนี่ยเขาดูว่าต้นทุนของน้องแพรวเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไร
ค่ะ
เขาไม่ได้อยู่ดีๆไปลดไม่ได้นะ
อ๋อ
เคืองนะ
โอเค
เคืองตากันเลยนะ
ค่ะ
เพราะนั้นจะลดลงก็คือว่าต้นทุนมันต้องลด
ค่ะ
พอต้นทุนลดปั๊บถามว่าภาครัฐก็ควรจะลดการช่วยเหลือไหมในมุมมองภาครัฐก่อน
ก็ก็ก็ลดเพราะว่ามันเพราะว่ามันจะได้ไม่เปลืองโดยใช่เหตุอะไรอย่างงี้ด้วย
ก็ควรถูกไหม ใช่น้ำตาไหลเลยนะเนี่ย
หรือเปล่าไม่ไงพูดพูดตามความเป็นจริงเออ
นางเอกอันเนี้ย ไม่กำลังกำลังจะเรียนท่านผู้ชมว่ามันมันมันเป็นเรื่องปกติ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าถ้ามันยังแพงอยู่เราก็สนับสนุนเยอะหน่อย
อือฮึ
ถ้าเกิดมันถูกลงแล้วก็สนับสนุนน้อยหน่อยเพราะตัว
น้อยหน่อยเป็นเขาเหมือนเป็นกลไกปกติ
ใช่
ค่ะ
อายกตัวอย่างอย่างญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยอย่างที่เราเรียนไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อน
ค่ะ
เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานแสงอาทิตย์ของญี่ปุ่นเนี่ย
มาจาก rooftop
เนี่ย rooftop
ค่ะ
นะครับสมัยก่อนเนี่ยเขาสนับสนุนค่าติดตั้ง
อือฮึ
นั่นหมายความว่าจะขายก็ได้ไม่ขายก็ได้แล้วแต่อันนี้อันนี้ประเด็นนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเราเรายังไม่พูดถึงแต่คือว่าเขาสนับสนุนการติดตั้ง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นผู้คนก็แห่กันไปติดตั้ง
แบบอยากจะติดอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่คราวนี้เกิดจะขายไฟขึ้นมาแล้วพอจะขายไฟปั๊บมันจะต้องมีระเบียบที่เกี่ยวข้องมีอะไรเยอะแยะมากมายก็ใช้ Feed in Tariff เข้ามา
อืม
พอใช้ Feed in Tariff ปั๊บเปอร์เซ็นต์การเติบโตของ Solar Rooftop เนี่ยลดลงเลย
อืมเพราะเหมือนกับว่ามีข้อบังคับที่เพิ่มมากขึ้นอืม
ใช่ ใช่ ก็มีความจำเป็นเพราะเราเราไปเชื่อมต่อระบบไฟฟ้าของประเทศอย่างเงี้ย
ค่ะ อือฮึ
เราจะอยู่ดีเราจะไป
คิดอยากจะทำเองอะไรมันไม่ได้ไม่ได้ค่ะแบบนั้นอืมค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ ใช่มันเกี่ยวกับวางแผนความปลอดภัยอะไรเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้
ค่ะ
Feed in Tariff
อือฮึ
พอ Feed in Tariff เสร็จปั๊บเทคโนโลยีญี่ปุ่นเขาเป็นเจ้าของ
อยู่แล้ว
อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาผ่านไปราคามันถูกลง
ค่ะ
Feed in Tariff ก็ลดลง
อืม
วันนี้เนี่ย Feed in Tariff ของญี่ปุ่นเนี่ย Solar Rooftop เนี่ยอยู่ที่สามสิบเจ็ดเยนต่อกิโลวัตต์อาว
ก็คือลดลง
จากสี่สิบกว่าลดลงมาเรื่อยๆลดลงมาเรื่อยๆก็โอเค
ลงมาสักค่ะ อือฮึ
มันถ้าถ้าเราเข้าใจกลไก
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเราเข้าใจกลไกมันก็โอเค
อือฮึ
เยอรมันก็เหมือนกัน
อืม
ไปเที่ยวมาเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรียนท่านผู้ชมไปแล้ว
ค่ะเพิ่งใช
ว่าไปเที่ยวมา เยอ่รมันก็เหมือนกัน
อือฮึ
คือพวกนี้เนี่ยมันลดตามราคาต้นทุนอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องแปลกเดี๋ยวสิ่งที่ผมเกรงคืออะไรรู้ไหมคืออะไรรู้ไหมวันดีคืนดีพอลดเอฟ
อือฮึ ค่ะ
ไอ ที ปั๊บ เกิดม็อบขึ้นมา
ว่าแบบทำไมอยู่ดีๆราคาเป็นแบบนี้อ่า
ถูกต้อง ถ้าเราจะมีม็อบ อุ้ย ไม่ใช่ถ้าเราจะพูดคุยกัน
ค่ะ
เราพูดคุยกันว่าทำไมมันถึงลงมาแค่นี้ดีกว่า
ค่ะ อืม
แต่อย่ามาคุยกันว่าทำไมมันถึงลด
อืม
เพราะมันปกติมันลดอยู่แล้ว
มันเป็นกลไกแบบนี้อยู่แล้ว
มันเป็นกลไกแบบนี้อยู่แล้ว
โอเค
ทั่วโลก
ค่ะ
<laughs> แค่นั้นเอง
ก็จะมีเยอรมันกับญี่ปุ่นแถวนี้ที่จะนำร่องเราจะหมายแบบเป็นก็เป็นไอเดียให้เราได้พอมองภาพได้ง่ายขึ้น
นำร่องเรา ครับ ใช่
โอเค
ทำความเข้าใจกัน
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเจ้า Solar Rooftop กันมากขึ้นนะคะวันนี้เราก็ได้รู้ในเรื่องของประเด็นของแนวทางการสนับสนุนจากภาครัฐรวมถึงสองประเทศค่ะที่ถือได้ว่าเป็นแบบอย่างของ Solar Rooftop ที่ดีมากๆอย่างญี่ปุ่นแล้วก็เยอรมันด้วยหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยบ้านเราเนี่ยจะรีบตามเขาไป
แน่นอนกำลัง กำลังอยู่ตอนนี้กำลัง
<laughs> กำลังอยู่นะคะอ่ะตอนนี้ได้เวลาแล้วค่ะที่เราจะไปรับรู้เรื่องราวของพลังงานไฟฟ้าจากรอบโลกเลยในช่วงบอกเล่าข่าวไฟค่ะพี่เอ๋คะ
ครับผม
พี่เอ๋ว่าบ้านเราเนี่ยขยะเยอะไหมคะ
บ้านพี่ไม่เยอะหรอกนะ <laughs> แต่ถ้าประเทศเนี่ย
โอ้ยแบบ เออ
แน่นอนแน่นอน
แน่นอนนะคะเราจะเห็นถังขยะนี่อย่างนี้ก็วางอยู่เต็มแทบจะทุกที่เลยนะคะบางทีเนี่ยกองออกมาข้างนอกด้วยแต่รู้ไหมคะว่ามีอยู่ประเทศหนึ่งค่ะที่ขยะเขาไม่พอ
ครับ ครับ
เพราะว่าเขาเนี่ยนำขยะค่ะไปผลิตเป็นกระแสไฟฟ้านะคะแล้วก็เหมือนกับหมดเกลี้ยงประเทศเลยต้องนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านปีนึงเนี่ยประมาณ แปดแสน ตันเลยทีเดียวประเทศนั้นคือประเทศสวีเดนนั่นเองค่ะขณะที่ประเทศเรากำลังปวดหัวกับปัญหาขยะล้นเมืองไม่รู้จะจัดการกับปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้นทุกวันได้อย่างไรประเทศสวีเดนที่มีประชากรราว เก้าจุดห้า ล้านคนกำลังขาดแคลนขยะจนต้องนำเข้าขยะจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างนอร์เวย์และอีกหลายๆประเทศในยุโรปปีละกว่า แปดแสน ตันเพื่อนำมาป้อนโครงการผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานที่ได้จากขยะสามารถนำมาใช้ให้ความอบอุ่นกับบ้านเรือนได้มากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดแสนหนึ่งหมื่น หลังค่ะและยังสามารถป้อนพลังงานไฟฟ้าให้กับบ้านเรือนได้อีก สองแสนห้าหมื่น หลังและดูจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยล่ะค่ะประเทศสวีเดนเริ่มต้นโครงการนำขยะกลับมาใช้ใหม่นี้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ในขณะที่ประเทศอื่นๆในโลกยังไม่มีใครตระหนักหรือสนใจกับปัญหาขยะและคิดถึงเรื่องรีไซเคิลแม้สักนิดแต่สวีเดนกลับเริ่มต้นโครงการในการคัดแยกขยะและนำขยะกลับมาใช้เป็นพลังงานจนปัจจุบันสวีเดนสามารถพัฒนาเทคโนโลยีที่นำขยะกลับมาใช้เป็นพลังงานได้โดยแทบไม่ก่อให้เกิดมลพิษใดๆความสำเร็จของโครงการไม่ได้มีเพียงเทคโนโลยีแต่ต้องขอบคุณประชากร เก้าจุดห้า ล้านคนที่มีความตระหนักถึงปัญหาและร่วมมือกับโครงการรวมถึงกฎหมายที่เข้มงวดและร่วมมือในการจัดเก็บและคัดแยกขยะในสวีเดนเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากค่ะเพราะว่าขยะเกือบทั้งหมดถูกนำกลับไปใช้ใหม่ได้เหลือเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ไม่สามารถนำกลับไปใช้ใหม่และต้องนำไปถมที่ในทางตรงข้ามอย่างประเทศสหรัฐอเมริกาขยะมากถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ถูกนำกลับมาใช้ใหม่ต้องนำไปถมที่ค่ะ โรงงานนำขยะมาผลิตกระแสไฟฟ้าในสวีเดน มีความต้องการใช้ขยะ สอง ล้านตันในแต่ละปี เพื่อนำมาผลิตกระแสไฟฟ้า จึงไม่มีขยะมากพอมาป้อนให้กับโรงงาน และต้องมีการนำเข้าขยะจากประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อย่างน้อยเนี่ยเราก็ยังไม่สิ้นหวังนะคะ กับปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้นแทบจะตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือว่าตามเมืองใหญ่ๆในประเทศต่างๆนะคะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยก็ถือได้ว่ามีประเทศที่เป็นต้นแบบที่ประสบความสำเร็จให้เราได้ตามเขาไปแล้ว
ดีมากเลยนะเอาขยะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
เนาะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าการกำจัดขยะ
อือฮึ
เป็นวาระของชาติ
อืม
หนึ่งในกระบวนการกำจัดขยะคือทำขยะเหล่านั้นให้เป็นพลังงาน
อืม
ก็เหมือนที่สวีเดนเลย
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยเราติดตามอยู่
ค่ะ
เทคโนโลยีต่างๆอะไรต่างๆเดี๋ยวต้องมาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
ต้องติดตามต่อไปค่ะ
ต้องติดตามต่อไป <laughs>
<laughs> อย่าลืมนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังได้ถ้าเกิดดูไม่ทันค่ะทาง YouTube นะคะ รวมถึงติดตามได้ทาง Facebook ของเราด้วยค่ะ ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้ว
และนี่คือทั้งหมดของรายการอิเล็กตะลอนชีวิตมีไฟ
ค่ะ
ที่ได้นำเสนอเรื่องราวของพลังงานในสัปดาห์นี้นะครับติดตามรายการอิเล็กตะลอนชีวิตมีไฟได้ทุกวันพฤหัสบดีเวลาเที่ยง
ค่ะ
สามสิบห้าถึงเที่ยง ห้าสิบ นาทีครับอย่าลืมนะครับพลังงานไฟฟ้าเป็นเรื่องสำคัญถ้าคุณตามทันเท่ากับคุณรู้จริง
วันนี้หมดเวลาแล้วเราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ